กราบสวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงณัฐจิราเกิดสว่าง ชื่อเล่นชื่อน้องแน็ต อายุ 10 ปี อยู่โรงเรียนสุขเจริญผลแพร่กษา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้น้องแน็ตรู้สึกภาคภูมิใจและดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่น้องแน็ตได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานวันปลาสลิดของดีบางเพรียงในค่ำคืนนี้ และน้องแน็ตเองก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ได้จัดงานนี้ขึ้นมา น้องแน็ตอยากให้มีงานนี้เกิดขึ้นทุกๆปีเลยค่ะ เพื่อจะได้ทำให้คนไทยทั้งประเทศและคนทั่วโลก ได้รู้จักกับปลาสลิดของดีมีคุณค่าของชาวบางเพรียงอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการของเราค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งที่น้องแน็ตอยากจะฝากไว้ นั่นก็คือเรื่องของยาเสพติดค่ะ น้องแน็ตอยากให้ทุกๆท่านหันมาสนใจ ดูแลเอาใจใส่กับบุตรหลานของท่าน ให้ห่างไกลและต่อต้านจากยาเสพติดด้วยนะคะ เพื่อถวายแด่ในหลวงของเรา ดังคำกล่าวว่า รักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมกันต้านยาเสพติดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องแน็ตเองมีความสามารถหลายด้านนะคะ ทั้งรำไทย ดนตรีไทย เดินแบบ ร้องเพลง และเต้นแจ๊ส แต่วันนี้เวลาที่ใช้ในการแสดงมีน้อย น้องแน็ตจึงเลือกการแสดงร้องเพลงค่ะ เพลงที่จะใช้ในการร้องเป็นแนวเพลงไทยลูกทุ่ง เพราะเป็นศิลปวัฒนธรรมไทยที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน ชื่อเพลงที่จะใช้ร้อง ชื่อเพลงโรงแรมใจของพี่คัทริยามารสี ขอเชิญรับฟังและเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องแน็ตด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พร้อมแล้วเชิญเลยครับ
โหดร้ายจริงๆทำไมถึงยิงพยอง เจอกับน้องไม่พูดจา ที่สัญจรรุ่นเร่มา น้องยังอุตส่าห์ไม่พัก กาย เคยนอนพี่เคยพักผ่อ กับสาว ก่อนใครเข้าไม่เยื่อใย น้องเปิดแย้มโรงแรมใจ พักพิงอิงอายกลับลืมเลือน ดูเรือหน้ามนทำให้น้องมนใจมอง จากกับน้องเพียงชั่วเดือน ลืมคู่ทิศทำบิดเบือนเสียแรงเป็นเพื่อนในเรือนใจ ในห้องหัวใจ น้องเคยให้พี่ค้างแรมรักสองรักสาม
หมดเวลาสำหรับน้องแน็ตก่อนนะครับ2 นาที
หนูน้อยปลาสลิดประจำปีพุทธศักราช 2547 ดังต่อไปนี้ ผู้ที่ได้รับรางวัล ชนะเลิศได้แก่ รางวัลชนะเลิศได้แก่หมายเลข 9
ค่ะ หมายเลข 9 เด็กหญิงณัฐจิราเกิดสว่าง